โรงเรียนบ้านหนองร่มมีการเตรียมความพร้อมตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า หก ข้อด้วยกัน หนึ่ง คัดกรองวัดไข้ สอง สวมหน้ากากอนามัย สาม ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สี่ เว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาด และ หก ลดแออัด ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประชุมวางแผนการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยคณะครูและบุคลากรได้รับนโยบายมาจากนายสุภกฤษ บุญจินนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองร่ม ได้จัดเตรียมหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน ขั้นตอนที่ สอง ทำความสะอาด ฉีดล้างอาคารเรียนและลานกิจกรรม คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองร่ม ได้ช่วยกันทำความสะอาด บริเวณระเบียง ราวบันได และจุดสัมผัสร่วม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังประจบ ทางอบต.พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และพ่นน้ำยาเคมีเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ตามห้องเรียนและจุดมุมอับต่างๆ นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ใต้ถุนอาคาร ลานกิจกรรม โรงอาหาร โรงครัว ห้องเรียน ห้องน้ำ บริเวณทางเดิน สวนหย่อม และทางใช้ร่วม ขั้นตอนที่ สาม เตรียมโต๊ะเรียน จัดเว้นระยะห่าง ติดสัญลักษณ์เว้นระยะห่างห้องเรียนชั้นปฐมวัย ติดสัญลักษณ์เว้นระยะห่างของโต๊ะเรียนให้ชัดเจน ระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ยึดหลักตาม Social Distancing สำหรับชั้นเรียนที่มีจำนวนนักเรียนมากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน จัดแบ่งเป็น สอง ห้องเรียน เพื่อรักษาระยะห่าง ขั้นตอนที่ สี่ จัดทำอ่างล้างมือเพิ่มเติม โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ในโรงเรียน จัดวางตามจุดบริเวณทางขึ้นลงอาคารเรียน และจัดทำป้ายนิเทศการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน ขั้นตอนที่ ห้า ซักซ้อมขั้นตอนการเข้าออกโรงเรียน นักเรียนต้องรับการตรวจวัดไข้ที่จุดคัดกรองและรับเจลแอลกอฮอล์ หากมีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา คุณครูจะคัดแยกและส่งกลับให้ผู้ปกครองเพื่อนำส่งโรงพยาบาล การทำกิจกรรมในโรงเรียน นักเรียนต้องเว้นระยะห่างตามหลัก Social Distancing ในระยะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และสวมหน้ากากอนามัย เช่น การทำกิจกรรมกลางแจ้ง เว้นระยะการรอเข้าคิวต่อแถว การนั่งรับประทานอาหาร และการนั่งเรียนในห้องเรียน ขั้นตอนที่ หก จัดประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อชี้แจงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน ให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ที่จุดคัดกรองทุกครั้ง และผู้มาติดต่อต้องสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเพื่อเข้าออกโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองร่ม มั่นใจ ปลอดภัย ไร้โควิด